สวัสดีครับ พบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบกนะครับ วันพุธที่ สี่ สิงหาคมนะครับ สองห้าหกสี่ วันนี้เปิดตลาดภาคบ่ายมาแรงมีจะมีแรงซื้อแรงเก็งกำไรนี้เข้ามาอย่าง ต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะต้องบอกเลยว่าณตอนนี้เองนะดัชนีบวกเกือบ หก จุดนะต้องบอกเลยว่าทางด้านของกลุ่มที่มีบทบาทนะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีความแข็งแรงมีความสตรองนะครับหลังที่ทางด้านของกนง.มี มติคงดอกเบี้ยนโยบายนะไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะเรียกว่านั่นคือหุ้นในกลุ่มของโรงไฟฟ้านะเรียกว่าโรงไฟฟ้าตัวใหญ่ๆไม่เป็น จี พี เอส ซี ตัวกัมตัว บี กิมถือว่าวันนี้ เหาะเหินเดินอากาศนะต้องบอกเลยว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามเรื่องของ การประกาศผลประกอบการนะครับในส่วนของไตรมาสที่สองตัวเลขจะเป็นอย่างไรนะเขาจะมีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลหรือไม่นะก็ต้องมานั่ง ติดตามกันนะซึ่งวันนี้ทางด้านของ คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ก็มีมติในการคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งด้วยคะแนน สี่ต่อสอง เสียงนะครับโดยสองเสียงข้างน้อยเรียกว่าเสนอให้ปรับลดดอกเบี้ยนะลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อพยุงเศรษฐกิจและรองรับแนวโน้มความเสี่ยงสูงในระยะข้างหน้าแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่เขาบอกเฮ้ยคงไว้ก่อนยังไม่ต้องถึงขนาดลดดอกเบี้ยลงตรงจุดนั้นก็ต้องมาดูการประชุมครั้งหน้าว่าเสียงส่วนน้อยจะเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เองสายพันธุ์เดลต้าต้องบอกเลยว่าคงไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยของเราเท่านั้นที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดแต่หลายๆประเทศก็เริ่มกลับมา มีการแพร่ระบาดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าเรื่องราวตัวที่สำคัญคือเรื่องของวัคซีนนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าการที่ได้รับวัคซีนได้รับการฉีดมากเท่าไหร่ก็จะเป็นการป้องกัน ความเสี่ยงที่หนักๆเนี่ยเราว่าถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าลดความเสี่ยงลงนะสำหรับคนที่ ได้รับการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในส่วนของ วันนี้เองนะฮะจะเรียกว่าที่ประชุมของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนนะครับหรือว่ากกรนะก็มีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยปีนี้ลงเหลือเป็นติดลบนะฮะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโควิด สิบเก้า และมาตรการเพิ่มเติมของรัฐนะครับถือว่าก็เป็นอะไรนั่นคือการปรับลดมาแบบโอ้โหติดลบกันเลยทีเดียวในขณะเดียวกันทางด้านของการส่งออกนะกกรก็มีการคาดว่าการส่งออกน่าจะขยายตัวถึง สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในจุดนี้นะครับในส่วนของตัวเลข ผู้ติดเชื้อวันนี้ทางด้านของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็มีการรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน สองหมื่นสองร้อย รายนะครับ เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย ถือว่าเป็นการเสียชีวิตที่ นิวไฮกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงจุดนี้เรียกว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้ถือว่า บวกไปเกือบ หก จุดนะ ถือว่ามีการซื้อขายที่คึกคักเรียกว่ามีอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะ ผมว่าในหุ้นในส่วนของเก็งกำไรหรือในหมวดของพื้นฐานถือว่าต้องบอกเลยว่าเล่นกันแบบว่าก่อนที่จะมีการประกาศผลประกอบการ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณธนพงศ์มีทองรายการ Make Money สักครู่ครับ ครับผม
ครับคุณประสิทธิ์เราเข้ารายการพี่นิดนะครับ
ครับผม
ตามกันนะครับ โฟกัสตลาดทุน
สิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีท่านผู้ฟังอยู่กับผมธนพงษ์ทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ Bulletin News Station สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะหาว่าผมดุเลยนะท่านผู้ฟังเราก็พยายามที่จะให้ท่านผู้ฟังท่านนักลงทุนนั้น ได้ อยู่กับตลาดหุ้นได้นะครับ แล้วก็การซื้อของเนี่ยในซื้อในตลาดเนี่ยนะครับ ในราคาที่เราให้ซื้อเนี่ยเป็นราคาที่ถือว่าปลอดภัยละไม่ใช่ปลอดภัยนะเป็นราคาที่มีความเสี่ยงที่ต่ำนะครับช่วงนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณประสิทธิ์กรชุอนันท์ บรรณาธิการบริหารของสำนักข่าว HOONINSIDE แล้วก็บุกโต๊ะข่าวบก.คุณประสิทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธนพงศ์มีทองสวัสดีท่านผู้ชมรายการนะฮะ Make Money แล้วก็บุกโต๊ะข่าวบกทุกท่านครับผมนะฮะ อ่าตลาดโดยรวมก็
ครับประสิทธิ์อย่างวันนี้ตลาด คือบวกตามต่างประเทศเลยเนี่ยฝ่ายฝ่ายเขาบวกกันเราก็บวกตาม
ครับผมเรียกว่าถือว่าทะลุแล้วนะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดตอนนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดสาม จุดเพิ่มขึ้น หกจุดสองสอง จุดคุณธนพงศ์ถือว่า ต้องดูที่ว่าตอนท้ายตลาดจะมีแรงเทหรือไม่ก็เลยต้องมานั่งติดตามกันแต่ว่าหุ้นที่ มีบทบาทนะฮะสำคัญในส่วนของภาคบ่ายต้องบอกเป็นหุ้นกลุ่มของโรงไฟฟ้านะคุณธนพงศ์นะ
ครับผม
อ่าโรงไฟฟ้าโรงใหญ่ๆหลายตัวมากันในนี้แบบว่าต้องแบบว่าโอ้โหแบบว่าเหมือนกับสลับหน้าไพ่ในการเล่นอ่ะพูดง่ายๆนะมีแบงก์มีสื่อสารแล้วก็มาโรงไฟฟ้า ต้องดูที่ว่าบางครั้งก็จะแวะเวียนมาเรื่องของพวกเรือเนาะพูดง่ายๆนะขึ้นมาวันเดียวอีกวันนึงก็ หักหัวลงแบบว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นต้องบอกเลยว่าขึ้นมาคนก็ต้องแบบว่าเรียกว่าเป็นการชิงไหวชิงพริบแบบพูดง่ายๆนะทดสอบความ อดทนนะครับน้ำอดน้ำทนว่าใครมี น้ำอดน้ำทนเนี่ยมากกว่ากันคุณธนพงศ์ นะครับ
ครับ
เรียกว่าหุ้นก็ตรงนี้ต้องต้องอยู่ว่าถ้าเกิดจะเล่นนะหรือว่าจะหยิบขึ้นมา ซื้อขายหรือมาเก็งกำไรก็ต้องดูเรื่องของพื้นฐานด้วยนะครับเรียกว่าต้องมาประกอบด้วยว่าเอ๊ะว่าผลประกอบการในอดีตนะจนถึงว่าไตรมาสแรกแล้วธุรกิจของเขาเนี่ยอยู่ใน เกาะทีมทีมต้องบอกว่าเมกะเทรนหรือไม่นะหรือว่าอยู่ในห่วงของกระแสที่เขาเล่นอะไรกันหรือไม่ก็ไปต้องมานั่งติดตามกันนะครับตรงจุดนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ต้อง บางครั้งบางตัวเห็นคุณธนพงษ์ให้สัมภาษณ์หรือคุยเรื่องอะไรนะเจ็ดอัพใช่ไหมฮะ พูดง่ายๆนะ
เซเว่นอัพเซเว่นอัพ
เออเซเว่นอัพนะฮะพูดง่ายๆนะก่อนนี้เราก็เคยคุยกันนะครับแต่ก็
อ่ะ
คือเกมมันนี้มันนะเรียกว่าโดนขยายระดับสองนะเรียกว่าออกไปก็ทำให้ นะมี เจ้ามือเขาขายนะฮะพูดง่ายๆนะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในเมื่อมันจบแล้วก็ต้องทำใจ นะครับก็ต้องหาจังหวะในการที่จะตีกันเชียงออกจากเกมหุ้นนี้อย่างไรตรงจุดนี้ นะครับก็ผมว่าถ้าคนที่อยู่ในตลาดมาอย่างยาวนานผมคิดว่าเขาคงมี ยุทธวิธีนะหรือว่าการทำอกทำใจนะแล้วก็เล่นกันผมว่าคนที่ ตัวใหญ่ๆแล้วเขาไม่ค่อยมีใครเล่นหุ้นประเภทแบบนี้ละฮะ
ครับ
นะยกเว้นแบบว่านักเก็งกำไรหน้าใหม่ที่แบบว่าไม่มีประสบการณ์ในตลาดหุ้นนะพูดง่ายๆพอเข้ามาน่าจะเป็นคนที่เข้ามาในช่วง
อืม
หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะพูดง่ายๆ นะครับแต่ว่าคนที่เขาอยู่เก๋าเกมในตลาดมานานผมว่าเขา
ครับ
เขารับสภาพได้พูดง่ายๆเขาทำใจเลยแหละแล้วเขาพร้อมที่จะ ตัดใจด้วยเอางี้แล้วกัน นะ
ก็เห็นล่าสุดที่ผมไปดูพวกตามห้องมือใหม่อ่ะ ซื้อกันในราคาสามบาทแล้วก็ลงมาขนาดนี้นี่หมดเลยฮะคุณประสิทธิ์ อุตส่าห์ค่อยๆซื้อนะ
ครับผม
อืม
นะก็
อุตส่าห์ค่อยๆซื้อก็เป็นบทเรียนสำคัญเลยผมบอกแล้วนะฮะผมเรียนทุกท่านเลยนะฮะท่านผู้ฟังที่ฟังรายการไม่ว่าจะฟังผมฟังคุณประสิทธิ์หรือฟังใครก็ตามเนี่ยคุณจำเอาไว้ว่าตำรับตำราที่คุณเรียนมาเนี่ย คุณสู้ไม่ได้หรอกครับกับเรื่องของประสบการณ์ในตลาดหุ้น ตำราพวกนั้นเนี่ยคุณใช้ไม่ได้ นะฮะก็เลิก วันนี้คุณต้องต้องพยายามเปิดใจนะครับรับ รับฟังในเรื่องราวของประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นผมหรือคุณประสิทธิ์ที่พยายามเล่าให้ทุกคนนั้นได้รับทราบว่าแล้วเนี่ยมันคือตลาดหุ้นนะ ผมว่าคุณประสิทธิ์ไม่มีทฤษฎีไม่มีอะไรเลยผมบอกให้เลยนะคุณอย่ามาหาแสวงหาทฤษฎีอย่ามาบอกว่าไอ้พวกนี้มันไม่มีทฤษฎีมันไม่มีจุดยืนนั่นมันเรื่องของผม มันเรื่องของคุณประสิทธิ์ไม่เกี่ยวแต่เราอยู่กับตลาดหุ้นได้เราอยู่กันมา ยี่สิบ ปีเราเอาตัวรอดได้เราสามารถสร้างเงินทำอะไรของเราได้ในตลาดหุ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้มีตำราถูกไหมคุณประสิทธิ์พวกเราเนี่ยนั่นคือประสบการณ์ล้วนๆ
ครับผมนะเรียกว่าในเมื่อ มีโอกาสกำไรนะฮะก็ต้องมาไขว่คว้ากันเอาไว้นะฮะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหมันจะไปอีกมันจะไปต่อนะฮะบนเกมของหุ้นหรือว่ากระดานของหุ้นมันไม่มีอะไรที่แบบว่า บอกได้นะพูดง่ายๆนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าคนที่เขา เป็นเจ้ามือหรือเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาคิดยังไงเอางี้แล้วกันนะครับเขาพร้อมที่จะหักมุมและพร้อมที่จะบดขยี้หัวจิตหัวใจรายย่อยหรือว่าเม่าตัวน้อยๆเนี่ยเอาแบบว่าให้ดับดิ้นกันแบบว่ากลางกระดานเลยตรงจุดนี้คุณธนพงศ์
<laughs> ใช้คำว่าให้ดับดิ้นกันกลางกระดานเลยเนี่ยนะโอ้ โหดมากนะคุณประสิทธิ์
ครับผมอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะผม
ใช้คำว่าโหดมาก แต่มันคือความจริงเออเอาอย่างนี้เลยกัน
<laughs> นะฮะ
คือความจริง
ครับผมนะเหมือนกับเรากำลังแบบว่าเรากำลังไล่ล่าความฝันนะพูดง่ายๆนะครับในในเมื่อเราหมู่อยู่ในโหมดที่ว่าเฮ้ยเรากำลังเล่นหุ้นแห่งความฝันนะ คุณก็ต้องหยุดฝันให้ได้แล้วเฮ้ยเราฝันได้เอาแค่นี้พอนะส่วนมันจะไปไกลต่อไปก็เป็นเรื่อง ของโชคชะตาแล้วกัน นะฮะแล้วก็อ่ะถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนเขาถักทอความฝันกันต่อไปว่าเราผมว่าหุ้นเนี่ยมีอะไรที่มีความฝันเยอะแยะมากมายเอางี้แล้วกัน นะครับบางคนเห็นเปิดหน้าไพ่มาเห็น
อ่า
ผู้บริหารดูหน้าตาละอ่อนดูมีไฟแต่พอมาดู background ข้างหลังแล้วก็ เออเฮ้อ <laughs> ก็ ก็ทุกอย่างเอางี้แล้วกันว่ามันมีมันมี background มันมีเบื้องหลังมันมีหน้าตาเอางี้แล้วกันนะอย่าไปแบบ
ครับ
นะเรียกว่าในเมื่อมาบทบาทใหม่นะก็ต้องมานั่งติดตามกันนะแต่ว่า เรื่องของเครดิตเป็นเรื่องสำคัญคุณธนพงศ์ นะฮะเรื่องของเครดิตเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะบางครั้งเนี่ยบางท่านเนี่ยเปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยก็บอกเฮ้ย
ครับ
คนนี้นะ น่าเชื่อถือได้นะพร้อมที่จะเฮ้ยน่าจะ อ่ะลองเสี่ยงดูเอางี้แล้วกัน นะเหมือนกับคนที่เขาเป็นสายนะอ่ะมีเป็นสายด็อกเตอร์นิเวศ ใช่ไหมครับเอ่ออ่าเป็นสายเสียยักษ์เอ่อสายเสียป๋องอะไรพวกนี้นะฮะเรียกง่ายนะฮะอันนี้หยิบยกตัวอย่างนะครับหรือว่าโจลูกอีสานอะไรพวกนี้ฮะเรียกว่าถือว่าเป็นบุคคลที่เขามีเครดิตมีโปรไฟล์ได้ที่ที่ที่ดีอ่ะพูดง่ายๆนะเขาก็มี
อ่า ครับ
network มีอาณาจักรของเขาแล้วมีรูปแบบมี สไตล์ในการเล่นบางคนบอกเฮ้ยขอลอกบรรดากูรูเหล่านี้แล้วกันตรงจุดนั้นนะครับผมเชื่อว่าการลอกการบ้านก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเกลียดนะสำหรับในแง่ของ กระดานหุ้น
ครับ
นะครับบางทีเราเห็น big lot นะครับเฮ้ย มี big lot มานะอ่าก็เชื่อบางคนว่า big lot นี้เราไม่รู้ว่าเอ่อซื้อขายกันตรงนี้เรามีการทอนกันหลังกระดานหรือไม่อันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับในจุดนั้นเป็นเรื่องระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายแต่ที่แน่ๆในเมื่อ big lot ราคา mark มาแบบนี้ รับมาแบบนี้ก็ต้องมีการทำแน่นอนเพียงแต่ว่าจะเมื่อไหร่แค่นั้นเองแล้วจะเลิกเมื่อไหร่
ครับ
ก็ต้องดูกันที่หน้ากระดานคุณธนพงศ์
เนี่ยเนี่ย เอาเอาเอาความลับมาเปิดเผย
<laughs> อันนี้พูดให้ฟังเล่าให้ฟัง มันคือชีวิตจริงมันคือชีวิตจริง
อ่าโอเค มันเป็นอันนี้เป็นความลับนะครับบางคนเห็น big lot เนี่ยอ่าผมเคยพูดแล้วหลายครั้งนะฮะท่านผู้ฟังฮะก็ก็ผมคุณสิทธิ์เคยพูดหลายครั้งแล้วว่า big lot เนี่ยพอมี big lot มาในหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันมีนัยยะอ่ามันมีนัยยะนะครับก็มีคนเคยถามเหมือนกันว่า big lot อันนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าอะไรเนี่ยมันมีนัยยะทุกอย่างมันมีนัยยะหมดแต่คุณก็ต้องเข้าใจว่า big lot เนี่ยเมื่อมันมีนัยยะปั๊บมันก็ถามว่าคุณเข้าใจนัยยะพวกนี้มากน้อยแค่ไหนถ้าคุณเข้าใจมันเนี่ยคุณก็จะเข้าใจตลาดทฤษฎีไม่มีหรอกเรื่องพวกนี้
ครับผมพูดง่ายๆว่าบทบาทของเจ้าของหรือว่าเจ้าของคนที่เขาขายเนี่ยผมว่าเขาก็ เขาก็รู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาขายไปเนี่ยให้มันอนาคตมันดีนะ อ่าช่วงนี้เราเห็นว่าหลายๆบจ.มีการทำ big lot กันใช่ไหมฮะอยู่นี้แล้วก็ถือว่า คือธุรกิจที่ big lot นะครับก็ต้องเป็นธุรกิจที่แบบว่าเอ๊ะเอไปข้างหน้าเนี่ย คิว สาม คิว สอง เนี่ยตัวเลขมันต้องดี เพราะคนรับไปเนี่ยเขาก็ต้องไปทำกำไรอ่ะพูดง่ายๆอ่าไปทำกำไรไปซอยไปไปปรุงอาหารน่ะพูดง่ายๆนะฮะเรียกว่า
ใช่ ใช่ อืม
เออก็ทำให้แบบว่าเฮ้ยกลิ่นมันโชยมันหอมหวน นะลูกค้านะก็สั่งแพนด้าสั่งแก๊ปสั่งโรบินฮูดมาซื้อกันแบบว่าเยอะแยะมากมายมันเป็นศิลปะนะฮะตรงจุดนี้ไม่มีใครที่แบบว่าผิดถูกหรอกนะฮะตรงจุดนี้นะก็คนที่เขารับมาเขาก็ต้อง
ใช่
มานั่งใช้เวลาพูดง่ายๆนะฮะเรียกว่าใช้เวลาในการทำในการบิวทำให้แบบว่า รูปแบบกราฟนะให้มันดูแบบว่าเฮ้ยมันมี ทิศทางที่แบบเฮ้ยมันไปข้างหน้ามันมีลูกล่อลูกชนอะไรตรงจุดนี้ นะครับก็ต้องมานั่ง ดูกันแต่ว่าเวลาเราเล่นนะฮะเราก็ต้องมีความอดทนนะครับตรงจุดนี้เวลาเราเห็นไปให้ มี big lot มาถ้าเกิดเราจะไปแจมเราก็ดูให้เราก็เอาซื้อแพงกว่าเขา สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าก็เป็นอะไรที่ทำใจยอมรับได้นะคุณธนพงศ์นะ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะก็ถือว่าเจ้ามือเขาต้องมีหน้าตัก นะในเมื่อเราเป็นไม้สองแล้วก็ต้องแบบเฮ้ยเราก็ต้องทนแรงเสียดทานให้ได้นะเดี๋ยวต้องบริหารจัดการพอร์ตให้
ใช่
แบ่งเป็นหลายไม้ไม้ได้สามระดับอะพูดง่ายๆก็คือไม้ถัว <laughs> เวลามันลงก็ถัวอะไรเงี้ย นะเพื่อที่จะเฉลี่ยต้นทุนจุดนี้ นะครับแต่กำไรผมว่าถ้ากำไรนะแบบว่าถ้าดูมากกว่าเงินฝากผมก็เป็นอะไรที่ happy นะสำหรับคนที่เทรดหุ้นเล่นหุ้นบนกระดานนะเดี๋ยวบางครั้งบางจังหวะนี่ช่วยนี่โอ้โหบางทีแบบมาเป็นแบบว่า สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยนะคุณธนพงศ์นะ
ใช่
นะฮะ
คือต้องบอกว่าคนที่ทำ big lot เนี่ย ตามธรรมชาติแล้วนะครับบางคนบอกว่านี่ไงก็ทำ big lot ราคาต่ำแต่พอซื้อไปปั๊บ ได้กำไรทันทีเลยอย่างนี้เป็นการเปรียบคุณต้องไม่ลืมนะครับว่าคือคนที่ทำ big lot เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าได้ big lot ราคาต่ำปั๊บเนี่ย วันพรุ่งนี้เขาขายเลยอันนี้ไม่ใช่นะครับหรืออาทิตย์นี้ขายเลยเดือนหน้าขายเลยอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ เขาอาจจะขายอีกปีหนึ่งสองปีสามปีก็ได้เพราะว่าคือคนที่ทำ big lot ไปส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะถือยาวเว้นเสียแต่ว่า big lot ตัวนี้มันเป็น big lot ที่แบบ มันมี hidden agenda อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้มันก็จะมีสองแบบของ Big Lot นะฮะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า Big Lot Big Lot เฉพาะกิจ
เพราะอย่างถ้า อ่า Big Lot เฉพาะกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น Big Lot ประเภทที่แบบเป็น วี ไอ อ่าอย่างนี้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เขาก็จะถือแบบยาวไปเลยแต่จนกว่าบริษัทนั้นจะหมด story ที่ดี อ่าหรือว่า
ใช่ครับผม
Big Lot บางด่ายบางอย่างอย่างเงี้ยอ่าอย่างกันกุลอย่างเงี้ยเขารู้แล้วถ้าเขา Big Lot อย่างอะไรนะสองคู่หูที่เขา Big Lot กันกุลไปเนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องถือไปเพื่ออะไรและรออะไรอนาคตจะเป็นยังไงเขาไม่ได้แบบ Big Lot เสร็จปั๊บเนี่ยวันนี้หุ้นไม่ขึ้นเขาขายดีกว่าอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะเราเราก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยก็คือถ้าเราอยากจะตามใครอย่างที่คุณประสิทธิ์บอกว่าอยากจะตามคนนั้นคนนี้เนี่ย คุณตามได้แต่เวลาคุณตามเขาเนี่ยคุณก็ต้องคิดแบบเขาด้วยนะ ไม่ใช่คุณตามแบบเขาแต่คุณไม่ได้คิดแบบเขาแล้วคุณก็ไปตามเขาก็ไม่มีประโยชน์อีก
ครับผมนะเรียกว่าเรื่องราวของ Big Lot มันก็มีมันมีมันจะบอกมันมีสูตรไหมมันก็มีสูตรของมันนะแต่ที่แน่นะกว่าก่อนที่เขาจะทำ
ครับ
Big Lot โดยโดยทั่วไป นะพูดง่ายๆว่าเขาก็ต้องมีการเก็บของก่อนบนกระดาน
ใช่
นะเรียกว่าก็ก็ใช้ network ใช้นอนู่นนอนี่แหละพูดง่ายๆนะฮะตรงจุดนี้จนมาถึงแบบให้ถึงจุดหนึ่งซึ่งเขาสามารถที่จะ control ได้นะฮะก็ นะก็ก็การที่จะเป็นแบบว่าเป็นคู่ขนานก็ได้นะมันเป็นได้หลายหลายแบบหลายแนวตรงจุดนี้ นะครับเรียกว่าเป็นยุทธวิธี
ครับ
ในการในการเทรดในการเก็งกำไรแล้วกันนะสำหรับตลาดหุ้นตรงจุดนี้ นะครับผมแต่ว่าที่
มันเยอะไงคุณประสิทธิ์การที่เราไม่มีอะไรนะ อ่าแต่ก่อนที่เรามีสัมมนาของคุณประสิทธิ์อ่ะ ชื่อสัมมนาอะไรนะตอนนั้นอ่ะ
อ๋อสัมมนา HOONINSIDE จัดทุกเดือนเลยเมื่อก่อนนี้
อ่าใช่คือถ้าเป็นงานสัมมนาแบบนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราเล่ากันฟังเนี่ยเราก็สามารถเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ในงานสัมมนาพวกนั้น นะครับเราก็สามารถเล่าเรื่องราวอะไรพวก story พวกนี้ได้นะครับแต่โดยปัจจุบันเนี่ยโดยเวลาโดยอะไรเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถเล่าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาฟังอย่างเงี้ยก็ถือว่าคุณก็ได้ประโยชน์นะครับคุณจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แหละแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ในตลาด
ครับผมนะก็ต้องมันคือหนังชีวิตอะพูดง่ายๆนะเดี๋ยวว่าชีวิตมันมี เวียนว่ายตายเกิดนะเนาะพูดง่ายๆนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็น
ครับ ครับผม
วัฏสงสารเอางี้นะเกมหุ้นก็เหมือนกันนะมีจุดต่ำสุดมีจุดสูงสุดมีจุดมียุคทองยุคทองอะไรของเขาแต่พอหมดยุคทองก็ทองหมดแล้วเลิก
ครับ
<laughs> ถ้าเลิกก็คือเลิกจริงๆเอางี้แล้วกันนะไม่ต้องไปแบบว่าไปทู่ซีหรือไปโหยหาอดีตเอางี้กันนะกว่าอดีตมันจะกลับมาโอ้โหไม่รู้อีกกี่ปีในจุดนั้น
ครับผม ครับ
นะครับก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่ง ติดตามกันนะครับบางครั้งเนี่ยคืออย่าบอกว่าโอ้ขายหมูอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยผมว่ายังดีนะที่แบบมันมี หมูมีสุกรให้ขายเออนะดีกว่าเฮ้ยหมูอยู่ไหนวะทำไมมีแต่เราเปล่าๆอะไรเมื่อวานหมูยังเต็มคอกเลย
มีหมูให้ขาย
<laughs> เหมือนยูเข้มนะโอ้ย <laughs> พอโดนปุ๊บโอ้โห วันนี้จะบอกว่าโอ้โหแบบวงคือแบบเหมือนกับเป็นการ มาตั้งลำใหม่สร้างฐานใหม่ถ้าเรามองมองบวกนะเอางี้แล้วกันนะเพราะมันไปถึงตั้งเท่าไหร่สี่บาทสามสิบกว่าเนาะเมื่อวานนี้ระหว่างชั่วโมงการซื้อขาย
ครับผม ครับ
มามาวันนี้พยายามยืนสามบาทแปดสิบไปได้ก็ถือว่าเป็นการ
ใช่
เลื่อนชั้น อ่านะอาจจะเป็นแบบว่าเป็นแบบจิ๊กโก๋หน่อยโหดๆหน่อยดิบๆเถื่อนๆเอางี้นะสำหรับเกมหุ้น
ครับ
<laughs> นะฮะก็ต้องมานั่งดูกันไปนะเพราะสุดท้ายนะผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าอยู่ที่ตัวเลขกำไรบรรทัดสุดท้าย นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะ
ครับ
สะท้อนตรงนี้ไม่ว่าหุ้นตัวไหนก็ช่างนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมผู้ฟังครับนะกำไรจะเป็นตัว หลักนะทำให้แบบว่าทำให้ราคาเขาเนี่ยสามารถ ยืนหยัดและคงกระพันได้รวมถึงเรื่องของการจ่ายเงินปันผลช่วงนี้เป็นการประกาศงบไตรมาสสองแล้วก็ครึ่งปีแรกหลายๆบริษัทก็เริ่มมีการประกาศงบปุ๊บก็มีปันผลระหว่างกาลอ่าตรงจุดนั้นนะฮะผมเชื่อว่าก็จะเป็นสะท้อนเห็นว่านี่คือกิจการที่เขามุ่งมั่นในการทำธุรกิจที่แท้จริงนะฮะไม่ได้แบบว่าแบบกลวงๆอ่ะพูดง่ายๆนะ อาจจะบอกกลวงกลวงวันนี้แต่กว่าจะเห็นผลก็ต้องรอตัวเลขรอกำไรจนแบบว่ารอ พี อี จนถึงแบบ พี อี ไม่ควรที่จะเกินสี่สิบเท่าเนาะพูดง่ายๆตามสูตรของตลาดหลักทรัพย์บอกเฮ้ย
ครับ
พี อี เนี่ยไม่ควรเกินสี่สิบนะเวลาเล่นถ้าเกินสี่สิบนะก็คุณจะติด cash balance นะอะไรเงี้ยเขาก็จะมี กติกาหลักๆนะแต่ว่ามาตรฐานใน จะบอกยังไงดี <laughs> บอกว่าเออ มันเป็นมาตรฐานของฉันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ตรงจุดนี้บางคนบอกเอ้ยทำไมเล่นวันเดียวติดเลยอย่างนี้เงี้ยอ้าวก็เขามีดุลพินิจมี ที่เขาตัดสินใจตรงจุดนั้น
ใช่ ได้ครับอ่ะคุณสุดท้ายช่วงนี้ทิ้งท้ายให้ท่านผู้ฟังหน่อยครับคุณประสิทธิ์ครับ
ครับผมนะในเมื่อมีกำไรนะหรือว่าไม่ต้องไปรีบร้อนนะเพราะว่าตลาดหุ้นเกมหุ้นบนกระดานเนี่ย ทุกจังหวะ ทุกวันเวลาเนี่ยมีโอกาสเสมอสำหรับนักซิ่งนักเก็งกำไรทุกท่านครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์ครับ
ครับผม ครับผมนี่คือการพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองนะครับรายการ Make Money เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะซึ่งจะมีการพูดคุยกันทุกวัน อังคารแล้วก็วันพุธของทุกสัปดาห์ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE นะครับแล้วก็ YouTube HOONINSIDE ด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะครับสำหรับรายการบุกโต๊ะข่าวบกวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม